มาฟังบทสัมภาษณ์พิเศษจากคริสเตียโนโรนัลโดครับว่าเขารู้สึกยังไง
I don't know what's going on, but since Sir Alex Ferguson left, I saw no evolution in the club.
กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในปัจจุบัน นี้
The progress was
ผมไม่รู้ว่าจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่เซอร์อเล็ก
zero. For example, we have an interesting point that
วางมือไปผมก็ไม่
how
เห็น
a club as Manchester United
พัฒนาการของสโมสรอีกเลย
sucked,
ความคืบหน้ากลายเป็นศูนย์เช่น
how they
การที่สโมสรอย่างแมนเชส
bring
เตอร์ยูไนเต็ด
sport director
ไล่
Ralf Rangnick,
โชซา
which is something that nobody understands.
ออก แล้วเอารา ฟ
This guy is not even a coach.
รังนิก ผู้อำนวยการกีฬา
A bigger club like Manchester United bring sport director
เข้ามา แทน เอาตรงๆนะผู้ชายคนนี้ไม่ใช่แม้แต่โค้ช
surprise not only me, but all the world.
มันไม่ได้สร้างความประหลาดใจ ให้ผมคนเดียว
Nothing changed. Surprisingly, not only the pool, the jacuzzi,
แต่ มันทำให้คนทั้ง โลก
even the gym,
งงงวยกันไปด้วย
even some point the technology,
อุปกรณ์ซ้อมที่สนามหลายสิ่ง
the chefs,
ก็ไม่เห็นมีอะไร เปลี่ยนแปลง
which we shared lovely, lovely person.
สระว่ายน้ำ ยิม
They stop in the time, which
แม้แต่เทคโนโลยี บางจุดห้องครัว
it surprised me a lot.
เชฟ
I thought
และผู้คน ที่น่ารัก
I would see different things,
มันเหมือนถูกหยุดเวลาไว้ ตอนก่อนผมไป
as I mentioned before, technology,
ตอนผมย้ายกลับมาผมคิดว่าจะได้เห็นสิ่งต่างๆ
infrastructure, but
อย่างเช่นเทคโนโลยีโครงสร้างกีฬา
unfortunately, we see many things that
สมัย ใหม่
I used to see when I was
น่าเสียดายที่เรา
20, 21, 22.
เห็นหลายสิ่งหลายอย่าง
So surprised me a lot.
เหมือนที่ผมเคยเห็นเมื่ออายุ 23 ปี
20, 21, 22. So
ไม่น่าเชื่อ จริง
surprised me a lot. I don't know what's going on, but
ๆนี่ก็เป็นเพียงบทสัมภาษณ์พิเศษของโรนัลโดนะ
since
ครับ
Sir Alex Ferguson left,
บางส่วนนะครับ
I saw not evolution in the club.
ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของวัน นี้นะครับที่จะพูดถึงนะครับ
Progress was zero.
แล้วก็มาดูนะครับอนาคตข้าง
For example, you have an
หน้า
interesting point that
ของ
how
CR7 หรือคริสเตียโนโรนัลโด
club as Manchester United
จะเป็นอย่างไรนะครับ
suck.
ก็โปรดติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็อายุ
How they
ย่างเข้า
bring sport director
เริ่มที่จะแก่แล้ว นะครับกับซุปตาวัย
Ralf Rangnick, which is something that nobody understands.
37 นะครับ
This guy is not even.